ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะก็ ตั้งแต่จุดต่ำสุดนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะอย่างที่ผมได้นำเสนอนะครับกับตลาดนะครับให้ท่านได้เห็นครับว่า ภาพรวมของหุ้นไทยเราเป็นยังไงนะครับนะครับหลายๆหลายๆท่านนะฟังจากสื่อเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจครับ นะว่าสื่อมีความกังวลนักวิเคราะห์มีความกังวลนะฮะ แต่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับนะเราจะบอก แบบนั้นไม่ได้ครับว่าประเทศไทยมีแต่ความกังวลทั้งโลกก็มีเหมือนกันครับนะสถานการณ์แบบเดียวกันความเสี่ยงเชิงระบบแบบเดียวกันนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงของเมษายนที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ให้ดู ไปรูปหนึ่งนะฮะ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับนะจากรูปด้านบนนะครับนะก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า เส้นสีแดงนะครับคือประเทศอิสราเอลนะครับ ประเทศที่เขาทำสงครามนั่นแหละครับนะหลายๆท่านอาจจะดูหลายครั้งแล้วนะครับแต่สำหรับบางท่านที่ จับพลัดจับผลูนะหลงเข้ามานะครับ ในช่องของผมนะฮะ นะครับก็ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณเรียนเทคนิคมานะครับมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับนะเป็นกฎข้อแรกเลยนะครับของการเรียนเทคนิคนะครับก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างได้สะท้อนในเส้นกราฟดังนั้น year to date จากต้นปี 2025 จนมาถึงปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนในเส้นกราฟทั้งหมดนะครับนะก็อย่าง TA 35นะครับก็คือเทลอาวีฟนะครับของอิสราเอลนะครับ year to date ตอนนี้บวก 11.89% นะครับแล้วก็ MSCI World นะครับก็บวกมาประมาณ 4.19% จากเดือนก่อนที่ลงไปเห็นไหมครับเรื่องความเสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยเราบอกไม่ได้ครับว่าประเทศไทยเจอความเสี่ยงเรื่อง กำแพงภาษีอยู่ประเทศเดียวไม่ใช่นะครับทั้งโลกเจอหมด นะครับทั้งโลกเจอหมดนะครับส่วนไทยเราเนี่ย year to date ลบ 14.70% สิ่งที่คุณจะเห็นคืออะไรครับคุณจะเห็นว่าเราเริ่มไม่ขึ้นตามตลาดโลกซึ่งเกิดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว เพราะว่าวันอังคารที่แล้ววันจันทร์เราปิดถูกไหมครับวันอังคารที่แล้วเปิดมาเนี่ยก็คือเปิดกระโดดดีใจกับชาวบ้านเขานั่นแหละ นะครับแล้วก็ไม่ไปเปิดไฮปิดโลแล้วก็ค่อยๆซึมลงมาเห็นไหมครับ มันจึงเห็นชัดไงครับ อย่างที่เห็นเห็นไหมมันเห็นได้ชัดนะครับซึ่งตรงนี้ผมได้กล่าวมาก่อนแล้วนะครับว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าหุ้นไทยจะดีกว่าตลาดโลกเห็นไหมครับทีนี้พอเวลาผ่านมามันชัดเจนครับมันชัดเจนยังไงเห็นกราฟมันสะท้อนทุกอย่างเลยครับว่าตลาดโลกเขาขึ้นกลับไปที่เดิมกลับไปเขียวได้แล้วนะครับนะส่วนไทยเราเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมครับไม่ไปไหนแล้วลงมา เห็นไหมฮะกังวลนู่นนี่นั่นถามว่าความกังวลในประเทศมันก็มีอยู่เหมือนเดิมคำถามคือ3เดือนที่แล้ว กับความกังวลของประเทศไทยเนี่ยเมื่อ3เดือนที่แล้วกับ3เดือนนี้ถามว่ามันเป็นความกังวลเรื่องใหม่ไหมก็เรื่องเดิมนะครับการเมืองก็เรื่องเดิม เศรษฐกิจก็เรื่องเดิมถูกไหมครับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้น3เดือน ที่ดีขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญถูกไหมครับนะทุกๆอย่างก็มันก็สะท้อนในราคานะครับทีนี้เนี่ยอ่ะบางคนก็อาจจะอ้างได้ว่าก็นี่ไงจุดต่ำสุดเราขึ้นมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปใช่ไหมครับผมไปเทียบมาให้นะครับจากวันที่7นะครับคุณดูเห็นแหลมๆใช่ไหมฮะด้านล่างสุดนะเนาะจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับฟื้นตัวจากวันที่7เมษายนนะครับ MSCI World เนี่ยนะครับบวกมา 16% นะฮะ SET Index เราบวกมา10หลายๆท่านอาจจะบอกว่าก็นี่ไง SET Index เราน่าซื้อแล้วฐานราคาต่ำคุณลองย้อนกลับไป MSCI World สิครับไอ้นั่นคือฐานราคาสูงนะครับสูงแบบ high สูงสุดอะของประวัติการอะของตลาดโลกอะเขายัง rebound ขึ้นมาได้ถึง 16% นะครับ จากวันที่7แต่ไทยเราที่ อาจจะมีนักวิเคราะห์หรืออาจจะอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะอ้างว่าราคาหุ้นไทยถูกแล้ว นะครับจะถูกแล้วด้วยปัจจัยพื้นฐานจะถูกด้วยเทคนิคอะไรก็ตามแต่แหละอันนี้ผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ นะครับนะเพราะผมลืมเรื่องพวกนี้ไปเกือบหมดแล้วนะครับนะเพราะว่าข้อเท็จจริงที่ผมทำความเข้าใจอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะก็จะแหกข้อกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับมันก็จะเห็นครับว่า ไทยเราอ่ะขึ้นได้น้อยกว่าตลาดโลกนี่คือเหตุและผลครับนะคุณไปดูใน DR ก็ได้นะครับ นะพอ DR สหรัฐขึ้นมาแล้ว performance ราคาดีกว่าหุ้นไทยทั้งหมด นะครับนะ เดี๋ยวหุ้นไทยทั้งหมดในภาพรวมนะ ไม่ได้ว่าแบบนี่ไง Apple ไม่เห็นขึ้นดีกว่า EA เลยเห็นไหมไอ้นั่นก็เป็นคนละเรื่องกันถูกไหมครับหุ้นมันคนละ character กันถูกไหมเพียงแต่ว่าในภาพใหญ่ๆ ในภาพตรรกะทางการเงินในภาพโครงสร้างของดัชนีทางการเงินเนี่ย คำถามก็คือว่า เดือนที่แล้วถ้าเกิดคุณได้ซื้อหุ้น Magnificent Seven เนี่ยนะครับโอเคถึงคุณจะไม่ได้ซื้อเดือนที่แล้วเพราะยัง DRX ยังไม่รวมใช่ไหมครับแต่ตั้งแต่6พฤษภาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อครับว่าจากราคาตรงนั้นเนี่ยนะครับ performance ก็ยังดีกว่าหุ้นไทยอีกหลายๆตัว ถ้าดูในเกรดของหุ้นเซ็ต50ด้วยกันก็จะชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลที่เพียงพอครับเพียงพอนะครับว่าหุ้นไทยมันเสียเวลาจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำคลิปขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มโนไม่ได้ดูถูกไม่ได้ดูแคลนไม่ได้ด้อยค่า นะครับแต่ในเรื่องของการแข่งขันนะครับ SET Index เราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมทางการเงินในปัจจุบัน นะครับ มัน underperform ตลาดโลก ไม่ได้บอกว่าในอนาคตสภาพแวดล้อมมันจะไม่ดีขึ้น สภาพแวดล้อมมันก็ต้องมีการดีขึ้นแย่ลงมันก็ต้องดีขึ้นตามลำดับอยู่แล้ว นะครับแต่คำถามคือสมมุติเราดีขึ้นแล้วประเทศอื่นเขาจะแย่ลงเหรอครับมันก็ไม่น่าจะใช่ถูกไหมครับนี่แหละครับคือเราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้แนะนำการลงทุนเนี่ย ผมอ้างไม่ได้ครับว่าโอ้พี่อย่าซื้อหุ้นเลยเศรษฐกิจไม่ดีอ้าวก็ตราสารมันมาหมดแล้วอะฮ่องกงก็มี สิงคโปร์ก็มีเวียดนามก็มียุโรปก็มี เห็นไหมครับอเมริกาก็มี ดังนั้นไทยไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อไทยสิครับ ถูกไหมฮะไทยไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อไทยสิครับนะถ้าคุณกังวลแบงก์ไทยคุณก็ไปซื้อแบงก์สิงคโปร์ก็ได้ นะครับแบงก์สิงคโปร์ก็ดีกว่าแบงก์ไทยเพราะแบงก์สิงคโปร์เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน Development Bank of Singapore ถูกไหมครับ DR ก็มีเนี่ยล่าสุดเดี๋ยว